สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกเนาะ มื้อนี้ได้มากินอาหารอยู่ร้านหมู่เนาะอยู่นันทวิตค่ะ มื้อนี้ได้มากินอาหารอยู่ร้านกันอยู่ร้านหมู่ของนันทวิตที่จังเคยอั่นให้พี่น้องได้เห็นเนาะมาพี่น้องได้เห็นนำกันเนาะว่า เป็นจั่งใดเนาะว่า ร้านอาหารเป็นจั่งใดร้านอาหารบางหันแขกเต็มอยู่พี่น้องแต่เราก็บ่กล้าถ่ายเพิ่นเนาะ ชื่อว่าร้านอาหารอร่อยไทยนันทวิทย์นะคะ มันแขกเต็มเราก็บ่กล้าถ่ายเพิ่น อันนี้พวกแขกไปแล้วเราก็จั่งกล้าถ่ายเนาะเพราะว่าเราบ่อยากไปก้าวก่ายอันสิทธิส่วน อันบุคคลของเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ต้องการเป็นอิสระเนาะเราก็จะไปถ่ายก็บ่ได้ตอนนี้เราก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่า ร้านอาหารอร่อยไทยนันทวิทย์อันพี่น้องพี่น้องสามารถอันมาได้เนาะผู้ใดอยู่แถวนี้หรือผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็สามารถมาได้เนาะ กันแวะมาทั้งปีก็มีโอกาสก็แวะมาเด้อจ้า ร้านอาหาร ให้พี่น้องได้เบิ่งว่า ความสวยงามผู้ใดมีจัดงานเลี้ยงงานนั้น ทุกงานน่ะเนาะผู้ใดมีงานเลี้ยงมีงานแต่ง มีงานหยังก็มาได้เนาะ ผู้ใดมีงานเลี้ยงงานแต่งงานนั้นอิหยังก็สร้างคืออันมาได้เนาะพี่น้องมา หม้องนี้ได้เพราะว่า ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ มาร้านอาหารอร่อยไทยพี่น้องเห็นบ่ อร่อยไทยนะคะ พี่น้องมากินอยู่นี่ อาหารแซ่บแซ่บพี่น้องโต๊ะว่าก็งามพี่น้องเบิ่งโต๊ะเพิ่นงาม โต๊ะเพิ่นแกะสลักทุกโต๊ะเลยนะพี่น้องบ่ โต๊ะเพิ่น อันท่านี้ก็เพิ่นก็แกะสลักให้พี่น้องเบิ่งทางในโต๊ะนี่นะ โต๊ะอาหารนะพี่น้องงาม แกะสลักทุกอย่าง ทุกอย่าง handmade มาจาก handmade มาจากบ้านเราพี่น้องส่งเขานำมันส่งมาจากเมืองไทยเฮาเอง โอ้ยพี่น้องเบิ่ง ข้อยเห็นรถอันนี้ รถสามล้อโอ้ยพี่น้องเบิ่งดู คิดพ้อสมัยก่อนเนาะพี่น้องบ้านเฮา เขามีอันสามล้อนี่เนาะเพิ่นเอามาไว้นำพี่น้องบ่ โอ้ อืม มีสามล้อก็เอาเครื่องอันเก่ามาประดับเนาะพี่น้อง มาประดับร้านเพิ่น นี่แหละพี่น้องผู้ใดมีโอกาสได้มาก็แวะมาเด้อจ้า แวะมาร้านอาหารอร่อยไทยนันทวิทย์นะคะ จัดเลี้ยงงานเลี้ยงงานแต่งงานทุกงานแหละเนาะมานี่ สวยสูสวยสวยหรู ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน ว่าร้านเจ้าของร้านเป็นคนใจดีจ้า เจ้าของร้านเป็นคนใจดี เป็นคนโคราชเนาะพี่น้อง เจ้าของร้านเป็นคนโคราช มี take away นำ take away กะกะ ส่งนะคะ take away ก็มี เห็นละสวยงามพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาเห็นนำกันเนาะ อยากให้พี่น้องมากินมาลองเบิ่งก็ได้พี่น้อง มาลองเบิ่ง เนี่ยสัญลักษณ์ของแม่อันย่าโมเนาะ ใครเป็นคนโคราชก็สิรู้ว่าสัญลักษณ์ของย่าโมของเมืองโคราชนะคะ หญิงแกร่งแห่งเมืองโคราช ผู้ใดก็สิเห็นเนาะว่าเรา เป็นคนเก่งคนกล้าคนแข็งแกร่ง ของเมืองโคราช ให้พี่น้องมาเบิ่งเด้อมื้อนี้ก็สิไปเฮ็ดอันนั้น ซอยเพิ่นพี่น้องสิไปเฮ็ดขนมเพราะว่าเอื้อยอันเจ้าของร้านเพิ่นสิไปเฮ็ดอัน ขนมไปวัดเนาะเพิ่นสิเฮ็ดขนมถ้วยก็สิมีอัน พอดีได้มาแล้วก็สิซอยเพิ่นเนาะซอยเพิ่นจักหน่อยอันเรื่องเฮ็ดน่ะเฮ็ดบ่เป็นดอกแต่ว่าอาศัยซอยเพิ่น อาศัยซอยเพิ่นเอาพี่น้อง ให้พี่น้องมาเบิ่ง ข่าวๆเนาะ ผู้ใดมีงานใหญ่จัดเลี้ยงก็มาได้เด้อจ้ามาจัดเลี้ยงหม้องนี้เห็นบ่ โต๊ะใหญ่ สวยหรูนะคะ พี่น้องปะก็เป็นขนมถ้วยซอยเขาก่อน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกนะคะ มื้อนี้มาพบพ้อกับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะคะมื้อนี้มีโอกาสมาอีกแล้วค่ะมาร้านอาหารอันไทยอยู่อันนันทวิทย์ค่ะร้านอาหารหมูเขาเปิดอยู่นันทวิทย์เปิดมา สิบกว่าปีแล้วยี่จะยี่สิบปีแล้วพี่เนาะ
สิบสามสิบสี่ปี
สิบสี่ปีแล้วเจ้าของร้านคือคนนั้นค่ะคุณพี่สาวิตรีค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ยกมือไหว้
คุณพี่สวัสดีค่ะไม่เป็นไรสวัสดีค่ะเออ
กำลัง กำลังทำ กำลังทำใบเตยจะทำขนมไปวัด
เออ จ้าอันเพิ่นพอดีเพิ่นนั่น ร้านเลิกแล้วเนาะพี่น้องอันนี้ร้านเลิกเขาจังกาเขามาในครัวเพิ่นสิเฮ็ดขนมไปวัดพี่น้องพอดีสิเฮ็ดขนมถ้วยขนมถ้วยไปวัดนะ ก็เลยได้โอกาสว่ามาซอยพี่เขาเฮ็ดจักหน่อยนึงอันซอยมามาซอยวุ่นวายนะ
อืมไม่ใช่
มาซอยวุ่นวายเพิ่นนั่นนะในครัวเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดขนมถ้วยไปวัดพี่น้องนั่นแหละสิพาพี่น้องมาเบิ่งครัวเพิ่นว่าครัวเพิ่นใหญ่ขนาดใดพี่น้อง ครัวร้านอาหารไทยนะคะพี่น้องว่าใหญ่อลังการงานสร้างนะ
พ่อบ่ใหญ่ดอก พ่อบ่ใหญ่ดอกใจใหญ่ซื่อ
คือ ครัวเพิ่นใหญ่ใจใหญ่ อันนี้เป็นเจ้าของอันร้านเพิ่นเองนะพี่น้องเพิ่นบ่ได้เซาตึกบ่ได้เซาตึกอันเป็นของเจ้าของเองเนาะตึกตึกอันสองชั้นแล้วก็จักล็อกพี่เตจักล็อก
ๆสอง
สองล็อกใช่ไหม สองล็อกใหญ่ๆพี่น้อง เป็นของเพิ่นเองนะเพิ่นซื้อเป็นเขาซื้อเองนะเลยสิพาพี่น้องมาเบิงว่าในนี่เป็นยังไงแน่พี่น้อง สะอาดสะอ้านครัวแน่นในร้านอาหารไทยเนาะ อันคันบ่แม่นของหมู่เจ้าของกับบ่ค่ะมาก้าวก่ายเพิ่นเพราะว่าอันนี้หมู่เพิ่นน่ะบ่เป็นหยังเฮาก็สามารถเปิดเผยคนอันลูกค้าเกิดว่าผู้ใดอยากมากินกับเบิ่งได้เนาะว่าสะอาดสะอ้านเนาะสะอาดสะอ้านถูกอัน หลักอนามัยทุกอย่างผ่านอย.ทุกอย่างนะพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะพี่น้องไปเบิ่งพี่น้องอันนี้คือครัวเพิ่นเนาะนี่น่ะคือครัว ครัวเพิ่นสะอาดสะอ้านดีพี่น้องเห็นบ่ ครัวในร้านอาหารอร่อยไทยนันทวิทย์นะคะ อันนี้คือเดี๋ยวเพิ่นก็จะเอาอีหยังปิดเนาะอันนี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดไว้เนาะพอน้ำซุปน้ำมีหยังเพิ่นเนาะพี่น้อง อันนี้คือครัวเนาะเห็นบ่ เพิ่นล้างเรียบร้อยสะอาดสะอาดพี่น้องบ่ต้องห่วงนะคะ ใครที่เห็นแล้วก็อยากมาอุดหนุนก็มาได้เด้อพี่น้องสะอาดสะอ้านทุกอย่างบ่ต้องห่วงเลย อันนี้เฮากล้าเปิดเผยเนาะว่าเป็นจังใดจังใดว่าสะอาดหรือสกปรกเนี่ยสะอาดสะอ้านดีทุกอย่าง พี่น้องเห็นบ่ ผ่านทุกอย่างนะคะ ได้ใบอะไรมาทุกอย่างนะคะนั่นน่ะบ่ ได้ใบตรวจทุกอย่าง นะ ผ่านการตรวจทุกอย่าง เพราะว่าอยู่ร้านอยู่อันอยู่อังกฤษนะคะกันบ่ผ่านเขาสิสั่งปิดเลยนะ เขาสิสั่งปิดเลย เพราะว่ากันเฮาบ่สะอาดถูก เพราะว่าอนามัยเป็นสิ่งแรกของของเมืองนี้นะคันว่าเฮาเปิดร้านอาหารเนาะคันบ่ผ่านเรื่องนี้ก็คือสั่งปิดเลยนะคะ นี่แหละพี่น้อง อันนี้ พี่น้องเห็นบ่ อันนี้ เฮ็ดพาลูกน้องกินพี่น้อง เฮ็ดพาลูกน้องกินจักอย่างสองอย่างเต็มกะละมังนี่แหละคันว่าน่ะก็พากันห่อกลับบ้านลูกน้องก็ห่อกลับบ้านพร้อมเห็นบ่ ใจดีขนาดใดห่อกลับบ้านพร้อมนี่ลูกน้องเหลือจากลูกน้อง <laughs> เหลือจากลูกน้องห่อพี่น้อง
หมู หมูหมูหมูตัวแก่ที่ได้กินเลยสิ
เออหมูตัวแกจังได้กิน <laughs> แล้วก็มีอันนั้นนะพี่น้องแพนเค้กจ้ะ
โรตีโรตี
เอาโรตีใช่ไหม
เฮ้ย
เอาเออฝรั่งเรียกอ่ะโรแพนเค้กเนาะ อันนี้โรตีโอ้พี่น้องโรตีแซ่บแซ่บ ขอกินมาละ darling that one สิแพนเค้ก that's nice.
Pancake, yes, that's it.
Yeah, แพนเค้ก อันโรตีเลยพี่น้องบ้านเฮาเอิ้นโรตีนะแซ่บแซ่บ นี่แหละเพิ่นเฮ็ดให้กินพร้อมเด้นี่ เฮ็ดให้ลูกน้องกินพร้อม เขาก็ได้กินพร้อมนำเพิ่น นี่บักหลายหนึงเฮ็ดให้กิน แล้วก็อันคุณสามีกับแม่นำกันนะคะ darling สวัสดีครับเฟิร์ส สวัสดีครับนี่คุณสามีมาสวัสดี สิพาพี่อันพี่น้องไปเบิ่งเนาะเบิ่งอัน เอื้อยแล้วเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดขนมไปวัดเนาะ เฮ็ดขนมไปวัดเฮ็ดขนมถ้วยไปวัด แล้วเพิ่นเฮ็ดขนมเปียกปูน บักหลายหนึงพี่น้องเฮ็ดไปวัดนะจะไปเบิ่งขนมเปียกปูนเนาะว่า
ไปยกมาที่รถเลย
จังไดเนาะ พี่น้อง พี่น้องเห็นบ่อันนี้คือขนมเฮ็ดไปวัดเนาะพี่น้อง อันนี้คือ ขนมเปียกปูนนะคะ พี่น้อง นี่แนวจะเฮ็ดไปวัดเพิ่นจะเฮ็ดขนมถ้วยกับขนมเปียกปูนนะพี่น้องเพิ่นบ่ทันได้ตัดเนาะนี่ นี่เพิ่นบ่ทันได้ตัด สามถาดใหญ่ๆเลยพี่น้องเห็นบ่ สามถาดใหญ่ๆน่ะสิเฮ็ดไปวัดเนาะวัดเอ่อลิเวอร์พูลเนาะใช่ไหมพี่
วัดวัดวัดพระสิงห์
วัดพระสิงห์ที่ลิเวอร์พูลนะพี่น้องเนาะนี่ อันที่ว่าเฮ็ดแล้วก็บ่บ่บ่ได้บ้าน บ่แม่นว่าสิเฮ็ดแต่ไปวัดอย่างเดียวเด้ ลูกน้องก็ได้กินน้ำพี่น้องเห็นบ่ ลูกน้องก็ได้กินน้ำอันนี้เป็นของลูกน้องกินเด้อค่ะแต่บ่แม่นอันนี้เฮาก็บ่ได้ร่วมกันเนาะเฮาก็แยกกันไว้อยู่อันนี้ของลูกน้องกินเนาะนี่ เฮ็ดลูกน้องกินน้ำลูกน้องทั้งกินทั้งห่อล่ะลูกน้องเพิ่นน่ะ นี่ ได้กินน้ำได้ห่อน้ำ
หมู่ก็จะมาฮอเพิ่น
หมูก็สิมาห่อ <laughs> อันนี้เขาแยกไว้แล้วพี่น้องก็สิเอาไปวัดเนาะเพิ่นบ่ทันได้ตัดเนาะเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นงานย่ำเพิ่นสิไปเพิ่นก็สิตัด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 เอาบักพร้าวโรยแล้วก็สิใส่กล่องน่ะบักพร้าวโรยเนาะ
อืม
นี่น่ะนั่นน่ะทั้งปุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดขนมอัน อันถ้วยแล้วก็สิให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพิ่นกำลังอันนั่นแป้งอยู่เดี๋ยวสักพักจะให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันว่า อันเฮ็ดจังใดเนาะก็สิไปซอยเพิ่นเฮ็ด เพราะว่าข้อยก็สิกินอันนั้นนำพี่น้อง ข้อยสิกินขนมเปียกปูนนำ <laughs> พี่น้องกินบ่ข้อยกินก่อนเด้อแซ่บจักหน่อยนึงก่อน แซ่บๆพี่น้อง บ้านข่อยก็เอิ้น ขนมตับควาย อืม ตับควายแซ่บปานนี้ก็สิกินหมดแล้วบ่ข่อย
หากินยากๆเด้อสีดำๆนี่ว่าสิ
ข่อยสิกินจุหมดแล้วนี่ <laughs> ไปพี่น้องแซ่บแซ่บคัก ปะข่อยไปซอยเฮ็ดขนมข่อยจะไปซอยเป็นเฮ็ดขนมถ้วยกับพี่น้องนี่แหละ อันนี้แหละของสิไปวัดพี่น้องเอ้ยอันนี้แหละ เพิ่นแยกแยะเพิ่นแยกไว้อยู่ สามถาดใหญ่ๆน่ะวัดพระสิงห์ที่ลิเวอร์พูลเนาะ
อืม
วัดพระสิงห์ที่ลิเวอร์พูลพี่น้องเอ้ย ใหญ่โตมโหฬารนะคะ ปะข่อยจะไปซอยขนมไปซอยเขาเฮ็ดขนมถ้วยก่อน พี่น้องอันนี้คือแป้งเลยนะคะแป้งขนมอันอันนี้ขนมถ้วยพี่น้อง คือแป้งเนาะ โอ้น้ำตาลพี่น้องนี่น้ำตาลนะคะต้มน้ำตาล เป็นขนมถ้วย แล้วก็ก็จะมีถ้วยเล็กๆนะพี่เนาะ แล้วก็ตัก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 ใส่โอ้พี่น้อง ความหวานมาเต็ม อันเพิ่นใส่ใบเตยแต่ใบเตยนะพี่เนาะที่พี่บดเมื่อกี้เนาะใบเตย พี่น้องเห็นปะ นี่แหละที่บ้านบ่ให้เพิ่นยังคือบ่ให้เห็นทุกขั้นตอนว่าจังไดเฮาเฮ็ดไปวัดจ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดว่า เฮ็ดอัน ขาย บ่ได้ว่าเฮ็ดอัน ให้คนเฮ็ดนำบ่ว่า ให้เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆจ้า เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆว่าเฮาเฮ็ดอันนี้เด้ออันนั้นกินอันนี้กินเด้อจ้าบ่เฮาบ่ก็เลยบ่ได้ให้เบิ่งรายละเอียดทุกอย่างนะพี่น้องเนาะขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเอ๋ย นี่ล่ะ สิเฮ็ดขนมถ้วยไปวัดจ้าไปวัดอันวัดพระสิงห์ของที่ลิเวอร์พูลนะ พี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อจ้าเด้อว่าสิใส่ถ้วยหลายปานใด พี่น้องคอยสิเลี้ยงถ้วยขนมถ้วยเลยเด้อจ้านี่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 ถ้วยมั้ยถ้วยขนมถ้วยพี่น้อง ไม่ใช่ถ้วยไฮโลนะคะถ้วยขนมถ้วย นี่โอ้เอาถ้วยลงก่อนใช่ไหมมันให้มันร้อนใช่ป่ะ
อืม
อ๋อ
กินเพื่อนก่อน
คอยก็ไม่เคยเห็นพี่น้องเอ้ยนี่แหละนี่แหละดีมากดีมากได้รู้เนาะว่าเฮ็ดจังไดเอาไปสิได้รู้โอ้ เป็นสี่เองพี่น้องถ้ากินน้ำกันเด้อผู้ใดอยากกินขนมถ้วยก็ถ้ากินน้ำกันนะคะรอกินนะคะขนมถ้วยบ่ได้แบ่งไปวัดบ่เด้อแบ่งให้คนกินน้ำให้แบ่งให้อันโยมกินน้ำโยมก็ได้กินนะคะอันเฮ็ดไปวัดก็บ่ได้ว่าสิบ่ให้ลูกน้องกินลูกน้องได้กินจนอิ่มหนำสำราญนะพี่น้องเอ๋ยเพิ่นน่ะลูกน้องคุ้มกลางคนละ
ลูกน้องแล้วหมูนี่เซียวนี่แล้วเซียวกันมันแดงกันมัน
นี่มันวางไม่ได้หมดนะเอ้ย
วางไม่ได้มันตะแคงมันมันมันต้องวาง
อ๋อเหรอ
เออวางมันตะแคงว่าได้ต้องวาง
อ๋อ
ขนม วางเรียบก็ได้ต้องวางตรง
ใช่ไหม
ระวางสี่สิบห้าก็ได้ต้องวางตรงตรงขนมมันก็จะตะแคง
มันตะแคงขางเนาะ
ลงก็จะ เออที่ตรงตัวก็ได้
อ๋อ
คือบ่เรียกมันเจ็บ
มันเข้าไม่เข้าไม่ได้เอาได้ไหมไม่ได้เอ้ยไม่ได้เออเออได้แหละโอ้ได้แล้วเนาะออกพอดีเนาะเลี้ยงถ้วยก่อนพี่น้องเลี้ยงถ้วยกับนมถ้วยก่อน
เดี๋ยวฟ้า
อ๋อฝาใช่ไหม
ต้องให้มันหอนๆให้มันเดือด
เอาไปอีกชั้นหนึ่งป่ะ
เออมาแล้วมาเลี้ยงข้างนอกให้มันให้มันได้มันหอนที่ละชั้นให้มันร้อนที่ละชั้นเอาปิดฝาไว้ให้มันให้มันปิดฝาไว้
พี่น้องเอ้ย
อันอันนี้มาเลี้ยงมาเลี้ยงฝั่งฝั่งอันนี้เอาเอาเลี้ยงขนาดเลี้ยงไว้ขยับออก
ซึ่ง อันซึ่งกับซึ่งยากเพราะกันซึ่งมหาตภัย โอ้ย สมัยใหญ่เทเนาะ
แต่แต่บ้างบ้างแต่บ้าง
พอดีนะพี่น้องเห็นเห็นนั่นพี่น้องเห็นปะ ถ้วยขนมถ้วยนะคะ จะไม่ได้เจือน พี่น้อง ผู้ใดคือจังข่อยบ่ เฮ็ดเคลื่อนแนวเล่นเฮ็ดน้อยเนาะ สมัยเล่นเฮ็ดน้อยนะปั้นนั่นขี้ดินเหนียวนะพี่น้อง พี่น้องก็ตั้งแต่อาบน้ำด้วยนะ อย่าว่าข่อยเด้อ นี่ คือจังเล่นเฮ็ดน้อยเนาะ ปั้นขี้ดินเหนียว เอาขี้ดินเหนียวขึ้นมาปั้นให้ถ้วยสิอะไรพี่น้อง ให้ถ้วยป่นถ้วยแก้วสมัยเล่นให้หน่อยนะ อันนี้ก็เลยมาเจอขนมถ้วยอีหลีเป็นแบบนี้ ก็ก็บ่เคยเห็นในพี่น้องในครั้งแรกในชีวิตนะคะ ที่เจอแบบนี้ ครั้งแรกเลย กันนี่แหละพ่อพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน จ้า
น่ากลับบ้านดิ
จ้ามันเป็นหยัง ได้บุญน้ำกัน ถึงจะไม่ได้ไปวัดแต่ก็ได้บุญนะคะ ไม่ได้ไปบุญไม่ได้ไปวัดน้ำเขาแต่ได้บุญอยู่ดอกเพราะว่าเฮ็ดขนมซอยเพิ่น เอ้ย ขนมถ้วยขนมถ้วย สักพักหนึ่งก็จะสุกแล้ว เพิ่นใน ถ้วยมันห่อนนะพี่น้องเพิ่นตักขนมตักขนมใส่นะพอคิดว่าแนวนั้นนะเพราะว่าก็ก็บ่เคยเห็น ว่าต้องวางถ้วยตรงๆ กันวางถ้วยบ่ตรงแป้งกะแป้งก็สิเอียงหน้าเอียงหลังเนาะ เพิ่นว่าแนวนั้นเนาะ ก็เฮ็ดนำเพิ่น อืมพี่น้องเบิ่ง ถ้วยตาอยากหัวครับ โอ้ใส่บ่ได้ นี่พี่ติ๊ก ร้อนอันนี้พอละเต็มละ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันรอให้ ข้าวในในในนี้มันเดือดก่อนพอเดือดแล้วจะไปหยอดหยอดแป้ง
อ๋อ
หยอดให้มันเป็นโตมันแล้วจะหยอดน้ำที่หลัง
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราเอามาถ่ายไกลๆนี่เด้อ แป๊บนึงพี่น้อง